สวัสดีค่ะ พรรคช่วยชาติเรามีความมุ่งมั่น ช่วยชาติ ช่วยพี่น้องประชาชน ยึดมั่นในปฐมบท คืนความสุขให้กับคนไทยอย่างเท่าเทียม ด้วยแนวนโยบาย 15 นโยบาย ที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน สร้างสังคมให้เท่าเทียม ขจัดความเหลื่อมล้ำ กระจายทรัพยากรอย่างเป็นธรรม มุ่งมั่นที่จะสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้พี่น้องประชาชน ให้หลุดพ้นความยากจน ต้องส่งเสริมให้คนส่วนใหญ่ของประเทศ คนรากหญ้าให้มีอาชีพ มีเงินและมีความมั่นคง ประชาชนต้องเข้าถึงแหล่งทุน สร้างทุนของชุมชน หนึ่งในนโยบายพรรคช่วยชาติ ให้สนับสนุนตั้งธนาคารชุมชน หรือธนาคารความดี ตำบลละ 10 ล้านบาท บริหารจัดการโดยชุมชน เป็นแหล่งทุนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ระดับตำบล ระดับกลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แบ่งเป็น 3 ระดับ ระดับเล็ก กลาง ใหญ่ ระดับเล็ก 1 ล้านบาท ระดับกลาง 1,500,000 บาท ระดับใหญ่ 2 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประเทศชาติ